6 โมงเช้าวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกจิตรเมืองนนท์ที่เวทีมวยอตก3นนทบุรีนะครับก็ มี 7 คู่ให้ได้รับชมกันนะครับผมก็มีเอาสลับเพชรทวีศักดิ์ขึ้นไปเป็นคู่ 2 เพื่อบรรยากาศจะได้ครึกครื้นตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมตอนนี้มีรถอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับผมใครที่จะมารับชมที่เวทีก็เดินทางมาชมกันได้ส่วนทางหน้าจอก็ช่อง JKN 38 JKN 18 นะครับขออภัยตั้งแต่เวลาบ่าย 3:45 นาทีเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะครับก็อยู่กันยาวเลยเปิดหัวด้วยเสือก้าวอโชคชัยครับวันนี้โอ้โหก็มาชิงเงินรางวัลนะเดิมพันกับกระโจมไฟสิทธิ์ณมนนะครับคู่นี้เจอกันมา2ครั้งเขาบอกว่าเสือก้าวนี่ชนะมาทั้ง2ครั้งเลยโอ้โหเขาบอกว่าเสือก้าวเดินบู๊เดินดีเดินอัดไม่เลิกนะส่วนทางด้านกระโจมไฟก็บอกแพ้ไปทรงฝีมือทรงถอยนะคนที่ต้นๆผมมองว่าเสือก้าวก็น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกทรงบู๊ทรงมั่นใจถามตอนเช้าดูแล้วนะเดินบู๊เดินลุยดีส่วนคู่ที่2เพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ127มาเกินจุด7แล้วไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวผ่านเลยไม่ต้องวิ่งส่วนเพชรศรีนินตอคงอินนะครับก็เก๋านะครับผมแต่หายจากเมืองกรุงไปตั้งแต่ก่อนโควิดเลยกลับมาก็ได้เคลื่อนไหวภูธรเนี่ยโอ้โหบอกว่าชกมาปีที่แล้วนี่20กว่าไฟเลยคือโอ้โหได้เคลื่อนไหวมาเยอะมากแม่แต่พอมาชกตอนบ่ายต้องมาทำน้ำหนักนะแม่ผมก็ยังชอบเพชรทวีศักดิ์นะต้นๆเสียวหน่อยแต่ไปๆผมมองเพชรทวีศักดิ์น่าจะแจ้งเกิดได้นะวันนี้ไม่น่าจะมีไฟที่6แล้ว ส่วนคู่ที่3นะครับกวนอูแสงมรกตนะครับ134ปอนด์ลดจุด2นะตอนแรกมาเกินจุด4ก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็เดินไปเดินมาก็ผ่านเลยส่วนลามูลจิตเมืองนนท์นะก็เป็นนักชกบางคนก็บอกอิหร่านบางคนก็บอกเลบานอนนะเดี๋ยวไปถามอีกทีหนึ่ง มาเกินไป1ปอนด์ครับดูมาลดเหนื่อยลดนานนะผมมองว่ามีโอกาสไม่ฟื้นผมว่าน่าลุ้นกวนอูนะมีโอกาสนับน็อกปิดเกมได้เลย ส่วนคู่ที่4ครับเพชรเหนือเพชรสุพรรณนันท์ตองขาวเชียงใหม่นะหรือว่าจากชัยสอดำเนินเดิมนะครับเจอกับนิวสยามบอสออนไทม์นะครับผมหรือว่าเสือพยัคฆ์สิทธิ์ป่าเดิม126ปอนด์นะครับก็เพชรเหนือจะทรงมวยบู๊มวยเดินหน่อยนะครับส่วนทางด้านนิวสยามก็จะฝีมือเก๋าตั้งรับจับทางดีวันไหนชกดีก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเทพเลยวันไหนไม่เอาก็ไปง่ายๆนะวันนี้ผมมองว่าต้นๆเนี่ยเพชรเหนือเนี่ยอาจจะมาดุหน่อยนะแต่ผมว่านิวสยามถ้ามาดีๆนะผมมองว่าฝีมือเอาตัวรอดเก่งนะก็น่าจะต้อนชนะเพชรเหนือได้ถ้ามาดีๆนี่ไม่ยากเลย ส่วนคู่ค้ำนะครับเพชรสยามเสียต้อมก่อร้านก็มาแทนนะครับแทนเหล็กขึ้นรูปที่ขึ้นไว้นะครับผมก็มาเจอกับพึ่งดำบ้านแลมบ้านนะครับผมคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะ เพชรสยามมาน้ำหนักสบายนะครับส่วนทางด้านเพชรพึ่งดำเนี่ยเขาต้องคุมน้ำหนักมาโอ้โหผมมองว่าคนที่คุมน้ำหนักมาเนี่ยอาจจะเหนื่อยก็จริงนะแต่กว่าจะชกเนี่ยคู่ที่5เนี่ยผมให้เลยประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นผมมองว่ามีโอกาสฟื้นสูงนะผมมองว่าพึ่งดำแรงปะทะดีกว่านะผมมองว่าการเตรียมตัวก็ดีกว่าด้วยนะชอบพึ่งดำครับนะแล้วก็คู่รองเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับมาขอแก้มือกับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะหรือว่าแสนไกลนั่นเองก็เคยแพ้น็อกมานะครับสำหรับเดชพานุตั้งแต่ยกที่2เลยก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังไม่เห็นอะไรเลยไปพลาดโดนศอกก่อน วันนี้มาแก้ตัวด้วยความใหญ่เดชพานุผมมองว่าน่ากลัวนะผมมองว่าถ้าการหมัดการศอกต้นได้ผมมองว่าปลายๆมีโอกาสพลิกเอาชนะได้เหมือนกันด้วยความใหญ่นะและทรงเดินด้วยนะชอบเดชพานุน่าซื้อขายไว้ดีกว่า ส่วนคู่เอกนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์136 ปอนด์เจอกับชาติชนินสจโต้งปาจีนนะคู่นี้136 ปอนด์เท่ากันมาชั่งครั้งเดียวผ่านเลย คู่นี้ลูกหนักแรงประดูประสบการณ์จะอยู่ที่ชาติชนินนะส่วนก้องกุลาวันนี้จะได้ใหญ่นิดนึงนะแล้วก็ฝีมือบรรยากาศดีนะช่วยเชียร์ดังนะแต่ผมมองว่าลูกหนักต้นชาติชนินมันน่ากลัวกว่ากระดูกประสบการณ์ดีกว่านะผมมองว่าต้น3ยกแรก ชาติชนินมีลุ้นมีเสียวได้โอกาสนับน็อกไปก่อนผมมองว่ามีโอกาสไม่ครบยกถ้าชาติชนินมาเลขต้นๆเลยแล้วคู่นี้ฝากไว้นะครับทั้ง7ตัวเลยนะครับมีเสือก้าวเพชรทวีศักดิ์กวนอู นิวสยานิวสามารถนะครับพึ่งดำแล้วก็เดชพานุแล้วก็ชาติชนินนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมรักและชอบเห็นและเชียร์ก็ตามกันมาได้เห็นเหมือนกันก็ตามมาได้ส่วนใครจะสวนก็ได้ไม่ว่ากันเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Muaythai2000 ด้วยนะครับส่วนใครอยากดูไลฟ์สดนะครับทางเพจ Facebook Muaythai2000 ชื่อเดียวกันเลยก็ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มาดูกันได้ช่วงเช้านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ